กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปแรกของมื้อนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่รายการเฮาก็ต้องเบิ่งสถิติเก่าของหมู่บ้านก่อนเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะคำเตือนของทางช่องเนาะค่ะ พี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเอาไปคำเตือนออกเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด เนื่องจากว่าแอดบ่มีเวลาไปคัดสูตรหลักสิบหลักหน่วยให้พี่น้องเมื่อวานเนาะค่ะ ก็คือ บ่แม่นบ่มีเวลาเด้พี่น้องแอดไข้ยังกลับมาไข้อีกเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้เซาดีค่ะ ปวดหัวมากเนื่องจากว่าไปรับหลานแล้วก็ตากฝนอีกเนาะค่ะ ตากฝนอีกก็เลยไข้ขึ้นมาอีก ก็เลยเอาเท่าที่เอาลงได้แต่ก็มันคักล่ะค่ะ แต่ก็หลุดก็คือดวงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับเมื่อวานนี่แอดจุดสามน้อยจุดธูปแอดยังบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยค่ะเมื่อวาน บ่แม่นบ่มีเวลาดอกมันบ่ไหวมันลุกบ่ไหวอีหลีเนาะค่ะลุกบ่ไหว ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็สำหรับสามน้อยเมื่อวานจุดได้359ออก3หารอบปกติรู้สึกว่าเพิ่นจะให้แต่รอบปกติได้แอดซ่อมเบิ่ง ก่อนหน้านั้นเมื่อก่อนนี่แอดจุดได้851เลขหาแตกออกไปเลขหาอยู่กลางพี่น้องคือเบิ่งเลขหาอยู่กลางแตกออกไปเลย ในขณะที่เลขหนึ่งอยู่เทิงกับเลขแปดอยู่ล่างไม่ล้าวไม่อะไรเลยยังเทียงทีรีแอดเอะใจตรงนี้ล่ะ เลขหาอยู่กลางแตกหลุดออกไปแต่เลขหนึ่งกับเลขแปดบ่ล้าวเพราะแอะ ขนหัวลุกสู่เลยบัดนี้ขึ้นมาว่าจะเอากล่องถ่ายลงคลิปนำล่มเบิดพี่น้องล่มเบิด บัดนี้เมื่อวานนี่ จุดได้539เนาะค่ะ539แอดลุกบ่ไหวอีหลีคาเทียโอ้ยเป็นแต่ออกบ่บ่ออกบ่ก็บ่แม่นลบหลู่หรืออิหยังเพิ่นเนี่ยค่ะแต่ว่า ค่ะออกก็ดีถ้าบ่ออกก็พี่น้องก็จะเสียเงินนำเนาะค่ะจริงๆแล้วปู่ย่าเพิ่นให้คือหยังค่ะอยู่นี่แอดออกมาอยู่นี่ก็อาศัยเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเห็นธูปแต่ละมื้อที่เข้านี่โอ้ ตอนที่ออก 44เลขรัฐบาลไทยตอนนั้นแอดจุดได้414ต้นนี้เลยค่ะ ก็เชื่อว่าปู่เพิ่นให้เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่จุดลาวพัฒนาได้012ออก11กะบ่เข้างวดก่อนนี่จุดได้50ออก05เนาะ ค่ะกะธรรมดาล่ะคันเพิ่นสิให้คักหลายจริงๆแล้วแอดจะบ่จุดยำยักปานนี้เนาะค่ะ แต่เห็นเพิ่นให้รัวๆแอดก็อยากเอามาฝากพี่น้องเนาะ นะคะ รัฐบาลไทยแอดฝันเห็นแต่งูคืนต่องวดเลยนี่งูเต็มพื้นขี้ดินเลยพี่น้อง แล้วก็ฝันว่าเก็บเห็ดได้เยอะมากคืนแรกเลยคืนต่องวดเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนนี่มาฝันเห็นงูใหญ่ งูใหญ่ตัวหนึ่งหัวใหญ่มากเลยพี่น้อง แอดก็เน้นไว้ที่ความฝันลึกๆของแอดเนาะเฉพาะเลขความฝันเนาะฝันเก็บเห็ดแล้วก็เห็นงูงูก็จะเป็น7เนาะ เก็บเห็ดกับส่วนใหญ่มันจะเป็น57 75เนาะค่ะ แล้วก็ฝันเห็นงูเมื่อคืนนี่หัวใหญ่มากเลยพี่น้องจ้องหน้ามาทางแอดเนาะดูเพิ่นเหมือนไม่ใช่งูแล้วก็ดูเหมือนว่างูมีอายุแล้วแหมค่ะพี่น้อง ดูเหมือนงูมีอายุแล้ว ก็เพิ่นก็บ่ติงแต่เพิ่นก็อวยหน้ามาทางแอดก็สโลจ้องหน้ากันอยู่ซื่อๆเนาะแต่ว่าดูเหมือนเพิ่นแบบ ลี้ลับแบบมีอิทธิพลมีพลัง เนาะค่ะพี่น้องมีพลังเยอะมากในความฝันแอดเนาะ แอดในความฝันน่ะแอดนี่เกรงขามเพิ่นมากเลยในความฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็จ้องมาเพิ่นก็นั่งเบิ่งยกข้อชูข้อเบิ่งแอดก็นั่งเบิ่งเพิ่นแต่โดยบ่ได้ไม่มีพฤติกรรมใดๆต่อกันเนาะค่ะ แต่ในความรู้สึกในความฝันน่ะว่าเพิ่นน่าเกรงขามมากเนาะค่ะ น่าเกรงขามมากเลยค่ะพี่น้อง ก็ เบิ่งความฝันไปเรื่อยๆเนาะค่ะคือมื้อสุดท้ายแอดจะจุด ธูปอีกเนาะค่ะมื้อรัฐบาลไทยจะไปจุดมื้อออก แอดจะอัดคลิปลงเต็มๆให้เลยที่สรุปรวม3เซียนแล้วก็จุดธูปมื้อนั้นเลยเนาะค่ะเพราะว่าแอดเป็นคนถือว่าวันหวยออก จุดมื้อนั้นบ่ได้จุดแต่เนิ่นๆเนาะค่ะมื้อออกเท่านั้นแอดจังจะจุดเนาะ วันออกก็คือออกเนาะค่ะ สำหรับสามน้อยของเมื่อวานนี้เนาะค่ะแอดวางเลขติดบนล่างไว้ที่517รอบแรกก็มา016 21เนาะค่ะ1มา2รอบพี่น้อง1มา2รอบ ไปน้อยรอบปกติ6 3 5 6 5หามา2รอบบนล่างเลย ไป VIP 9 3 7 9 1 7มา เนาะค่ะ ของแอดเมื่อวานแอดว่าง2กับ5เนาะค่ะ5กับมาอยู่2รอบ เนาะค่ะ แล้วก็ เลขติดบนละเลขของเฮาเน้น2 5ออก3 5เนาะค่ะ เจาะบ่ได้เมื่อวานพี่น้องมีแต่57บ่มี6 5 5 6เนาะค่ะ เอาไปสู่กันต่อเนาะพี่น้องค่ะของน้องต้าเมื่อวานวาง1กับ8เนาะค่ะ วาง1กับ8 1ก็มา2รอบ3รอบฮอด VIP เนาะค่ะ นะคะตัวตัดได้91เนาะค่ะที่รอบ VIP เนาะค่ะพี่น้องเนาะ16ไม่มี12ไม่มีมีแต่13กับ17นี่แหละค่ะพี่น้องมือมันจะบ่เดินให้ มันจะเลาะๆเรียบๆไปจังซี่ล่ะค่ะแนวทางเนาะค่ะไปเบิ่งของมือนี้เลยเนาะค่ะขออนุญาตเอาใบเก้าออกเนาะค่ะ สำหรับวันนี้วันที่5เนาะค่ะพี่น้องวันที่5ของน้องต้าวางที่3นอยมัดรวมเนาะค่ะวางที่9กับ2เนาะค่ะ95 97 90 25 27 20 3ตัวหางเดียววางไว้ที่293เนาะค่ะสำหรับของน้องต้า พี่น้องก็แคปเอาไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเพื่อมันมา เราแอดจะมีชุดหนึ่งมาลงให้น้ำแท่นเซียนสารคามจนกว่าเพิ่นจะเข้ามาเนาะเพิ่นบ่ทันว่างพี่น้อง ของแอดมือนี้เลขติดบนล่างวางไว้ที่517เหมือนเดิมเนาะค่ะ วิ่งรูด1กับ6 19 12 69 62 3ตัวหางเดียวคือ016ค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอาให้แคปก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ3นอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะพี่น้อง3นอยมัดรวมวันนี้ แล้วก็แอดจะมี ชุดนี้มาให้เนาะค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเอาเป็นรอบปกติเด้อค่ะชุดนี้รอบปกติรอบเดียว แต่แอดลงหัวข้อผิดเนาะถ้าผ่านมือนี้ได้แอดจะแก้ให้รอบปกติ ถ้ามือนี้สามารถจับคู่ได้เดี๋ยวแอดจะแก้ไขหัวข้อให้เนาะค่ะ หัวข้อ จะเข้าไปซื้อสีกับว่าท่านในหอดร้านจักเทียพี่น้อง FC ว่าแอดคือซื้อสีคือเจ้าของแท้ว่าซั่นพี่น้อง ก็จะแม่นท่วงถือท่วงคือเนาะค่ะ มันก็แม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ แอดไปซื้อสีท่าแล้วหายเลยไหมค่ะพี่น้องตัวเลขหายเลย ค่ะเฮ็ดมือแรกสูตรนี้ยังเดินต่อเมื่อวานเข้า5บนล่างเลยเนาะค่ะ ได้6สูตรที่1ได้6สูตรที่1นี่เป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวรอบปกติ รอบอื่นไม่เกี่ยวเด้อค่ะ2สูตรนี่รอบปกติอย่างเดียว ได้6ฝั่งนี้ได้904เข่าที่96เด้อพี่น้อง หลุดง่ายหมดทุกสูตรว่ามีสูตรใดอาจจะเดินยาวๆเนาะค่ะ เข้าที่96แอดจะเฮ็ดจังซี่แล้วให้มันรับกันเลย งวดถัดมาสูตรที่1ได้8ตัวเดียว สูตรฝั่งนี้ได้126เข่าตัวใดพี่น้องเข้า18ว่าแต่สูตรตัวเดียวมันบ่หลุดเนาะค่ะสูตรทั้งนี้มันก็พ่ออารมณ์อรวยไปอยู่เพราะว่ามัน3ตัวเนาะ มือถัดมาสูตรตัวเดียวได้2สูตรฝั่งนี้ได้904จะประกบคู่ได้อยู่ที่29เนาะ กะเวลามันบ่หลายพี่น้องแอดเฮ็ดหลายแนวเนาะค่ะเฮ็ดหลายแนวหลายสูตรมันก็เลยเป็นอีหยังที่หาเวลาลงตัวยากจักหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วแอดอยากจับจังซี่ล่ะให้ทุกแนวทางพุ่นล่ะ เนาะค่ะงวดถัดมาสูตรตัวเดียวได้8สูตรฝั่งนี้ได้459เข้าที่8998 งวดถัดมาสูตรตัวเดียวได้1ฝั่งนี้ได้0 1 5เข้าที่11มือนี่อาจสิบ่มากก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็มือว่านมือคืนนี่เนาะค่ะ สูตรตัวเดียวได้5สูตรฝั่งนี้ได้6 7 1เข้าที่65โอ้ยเข้าให้แน่เถินเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮาก็บ่แอดก็เฮ็ดตามสูตรแอดก็บ่รู้คือกันว่ามันจะมาบ่พี่น้องนะคะ บ่รู้ว่ามันจะมาตามนัดบ่มันก็มีสิทธิ์มาได้แล้วก็มา บ่ได้คือกันเนาะค่ะ มันสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะ พี่น้องก็เบิ่งดีๆเนาะค่ะว่ามันสิเดินให้ต่อบ่นะคะ จับคู่กันเดินมาจังซี่ล่ะ เฉพาะรอบปกติล่ะค่ะพี่น้องแต่ FC ว่าแอดอย่าไปเน้นแต่ว่ารอบปกติเด้อมันไปรอบอื่นได้คือกันที่แอดบ่ได้ลงสถิติค่ะสำหรับพิเศษกับ VIP แอดบ่ได้เอาสถิติลงแต่โดนแล้วเพราะว่าแอดเวลาบ่พอ แต่แอดก็จับไปจับเอาเด่นของแต่ละสูตรเข้ามาอยู่ค่ะเอาหลักเข้ามาอยู่มาเฮ็ดประกอบว่าให้มันไปได้3รอบเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลย พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ นะคะเพื่อว่าแนวทางเฮาจะ เดินต่อแอดจะได้มีกำลังใจหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งผู้ที่กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรคลิปต่อไปรับชมหลักหน่วยบนแม่นๆรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องมีนัดกันที่หลักหน่วยบนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ